ครับ เช้านี้ จะพาดูทิวทัศน์รอบใน อ่างเก็บน้ำไอ้ กกด้วนนะครับโสกด้วนของเรา อันนี้ก็ครบ ครบสองปีพอดีมัน นะครับ ที่ปลูกมา มันสำปะหลังพันแปดเก้านะครับ เมื่อคืนก็ได้นอนกันสบาย อันนี้เบาบัด ที่ปลูกไว้ ไม้ ต่างประเทศ ปลูกไว้สามพันกว่าต้น นะครับ มัน ได้สองเดือน อันนี้เคยถ่ายอยู่ข้างบนตอนนี้ผมลงมาข้างล่าง ที่สุดข้างล่าง มันจะยาว ขึ้นไป ฝั่งนี้ติด ของน้ำ ฝั่งนู้นติดถนน อันนี้ต้นบาบัดเรา อันนี้เป็นนายังไม่ได้ทำอะไร ทำนาอย่างเดียวตอนนี้กำลังปรับปรุงอยู่ ระหว่างทำนาเสร็จก็ ข้างบนเมื่อคืนเนี่ยนอน นะผมจะนอนอยู่ที่ไอ้นี่กระท่อมปลายนาตรงนี้เห็นไหม เออ ช่วงโควิดเนี่ยไม่ให้ฝรั่งเข้ามาตอนนี้ เป็นกระท่อมกลางเต็นท์อะไรประมาณนี้ ป่าไม้ยังเขียวอยู่ ข้างล่างนี่ก็นี่ทำนา มีนาปัง ทำกัน ที่ติดกับอ่างเก็บน้ำ ไอ้ กกโศกด้วน ชื่อโศกด้วน นะครับตรงนี้มันจะมีพื้นที่อยู่อยู่ตอนนี้ก็เหลืออยู่พื้นที่อยู่ประมาณหกสิบเจ็ดสิบโล เจอหกสิบเจ็ดสิบไร่ เออแต่ก่อนก็มีเยอะ ทีนี้ก็แบ่งสรรปันส่วน ทำเกษตรกรบ้างพื้นที่ทับกินอะไร นี่ทำนากันเดี๋ยวพาชมนาทีนี้ มีสั่งข้าวเดี๋ยว เดี๋ยวสักหน่อยก็ไถไถทำนาปีไปเรื่อย ที่ตอนเช้าอากาศจะดี นกร้องไก่ป่าร้องไก่ป่าที่ปล่อยนี่แหละมันก็นำมา นำมาจาก เราปราจีนบุรีนครนายกอย่างเงี้ย ไก่ป่ากระเล่ากระแตร้องเกี้ยวเจ้า เสียงได้ยินไหมนะ เป็นร้อยตัวแล้ว อยู่ในป่านู้นปล่อยป่า ไม่มีไม่มีกักตัว แล้วมีนกกระเรียนไทยของ ของพระเทพมั้ง ที่มาปล่อยไว้ บินไปบินมาอยู่ประมาณนี้ตอนเช้าเย็น มันหกตัวไง อยู่ในอ่าง วันนี้ยังไม่เห็น ยังไม่เห็นบินมาเลย จะพาดูดูข้าว เพิ่งลง ลองปีแรกครับข้าว ไปดูจะค่อยค่อยทดลองไปเรื่อย ต่อไปก็ขยายไปทางโน้น เราจะเปรียบเทียบกันอยู่ระหว่างข้าวกับมันสำปะหลังอยู่บริเวณนี้ อันไหนผลผลิตดีแต่อย่างน้อยเราก็ได้พื้นที่สีเขียวนะพื้นที่สีเขียวที่ เกิดขึ้นหน้าแล้งเนี้ยมันก็โอเคนะเปรียบเทียบเนี่ยเห็นไหมแห้งแล้งอย่างเงี้ย มาอย่างนี้ก็ เขียวเขียวข้าวแล้วเขียวป่ามันแล้ว เขียวต้นไม้อย่างเงี้ยมันมันก็ได้อะ ได้อรรถรสที่ ก็พื้นที่สีเขียวนะมันก็โอเคละ แต่ผลผลิตมันจะตอบมาเนี่ยเราก็ทำน้อยๆไป หามาก มันก็ปลูก ประมาณ เท่าไหร่ สิบกว่าไร่อ่านิดๆหน่อยๆ ข้าวก็อยู่ประมาณเนี้ยเหมือนเดิมสิบกว่าไร่ ทดลอง ตอนนี้มันก็ งามที่แบบที่เห็นนั่นแหละ นี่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  ทดลองไว้ก่อน อ่า ทดลองไปเรื่อยผลผลิตตอนนี้ยังสรุปไม่ได้ต้องตอนเก็บเกี่ยวนั่น ถึงจะ รู้บวกลบคูณหารเออโอเคไหม ตอนนี้ก็พอมีคน ช่วงโควิดก็มี คนมาดู พื้นที่เรา ตอนเช้าเย็นอากาศดี โอ้โหตอน ตีตีสองตีสามตีสี่อย่างเงี้ย เสียงเขียดระ ระงมไปหมด น้องๆบอกว่ากบเขียดมันจะเข้าคู่เหมือนคนเขาบอก เออก็จริงอ่ะตอน หัวค่ำมันร้องไม่เท่าไหร่ พอตอนตีหนึ่งตีสองเนี่ยเสียงสนั่นหวั่นไหวเลย มันก็โอเคนะ ข้าวตอนนี้ มัน มันทนแดด ปลูกเตี่ยทำนาเราสังเกตอะน้องๆอะทางนี้เขาบอกว่า มันบอกว่ามันจะทนทนแดดมากกว่าหน้า ไอ้ช่วงเก็บเกี่ยว ไอ้ช่วง นาปี นะดูความแข็งแรงของมันนะ ที่มองดูเวิ้งๆอ่ะมันมีข้าวอยู่นะแต่ เขาบอกว่ามันดีตรงที่มัน ห่างบ้างทีบ้างอะไรประมาณนี้มันธรรมชาติจะอะไรเขาเขาแต่ก็เราก็เออดูดีนะ นะดู ที่แน่นก็แน่นที่ไม่แน่นมันก็ มันก็มีข้าวไม่แน่นนะเราก็ดู ต้องดูผลผลิต อ่าเรา เราก็สรุปยังไม่ได้ เออเราอย่าไปคำนวณเอา อย่างก็นักวิชาการเราไม่ใช่นักวิชาการเรานัก สถิติ ต่อปี ที่เราทำได้เท่าไหร่ลงทุนเท่าไหร่ เราไม่กล้าทำเยอะเพราะว่าเกษตรกรก็รู้ทุนน้อย เงินช่วยเหลือก็มาไม่ถึง ถ้าถึงก็เราต้องเป็นหนี้เขามา เออ เรากำลังจะทำนาปังแล้วเอาข้าวเนี่ยไปเลี้ยงสัตว์กัน ถ้ามัน ราคาไม่ดีเราไม่รู้ตลาดแล้วก็เลี้ยงเราเลี้ยงไก่ป่าเออเราขายไก่ป่าเออ หรือเลี้ยง เลี้ยงเป็ดเลี้ยงวัวอย่างเงี้ย เอาข้าวไปทำป่น เราเลี้ยงปลาอย่างเงี้ย บ่อปลาก็มี อ่า คือเราทำอ่ะ เราทำตามใจ เราทำตามใจที่คิด ไม่มีทฤษฎีอะไรทั้งนั้น ครับอันนี้ก็ปลูก พริกมะเขือ อยู่ริมบ่ออะไรเงี้ยอันนี้ปล่อยอันนี้ปลาครับ ลงปลาอ่าอันนี้ปลาตะเพียนปลาอะไรที่เรา มันโตเร็วในบริเวณเนี้ยแล้วก็ เอาปล่อยลงไม่มีเลี้ยงอาหารนะปล่อยอย่างเดียว ปล่อยลง มีมีรู้สึกว่าเนี่ยตามขั้น เออมีอ่างติดอ่างเนี้ยบางทีปลาในอ่างมันก็ขึ้นมาเต็มไปหมดกิน กินปลาเรา เรากินปลาเขาเขากินปลาเราอ่าประมาณเนี้ย อ่าทางนี้เป็นอ่างละ มีนกอะไรนะนกนางแอ่น เยอะ นกเป็ดก็เยอะ นี่ครับ นี่ ผมชอบ บริเวณนี้ มากๆแล้ว ผม ผมเนี่ยผมเดิน วิ่งเล่นวิ่งอะไรตั้งแต่เด็ก ผมก็อยู่ประมาณนี้ผมไปไหนไป ไปทั่วไทยทั่วโลกทั่วโลกทั่วอะไรนะผมก็ไม่ลืมตรงนี้ เพราะว่ามันมันยังไง กินอยู่นอนสมัยเด็กนะตรงนี้ถ้าโตขึ้นมาเนี่ย ผมมาอยู่ประมาณนี้ผมก็หลับเหมือนกับ เหมือนกับเรามาอยู่อ้อมแขน เอ่อพ่อแม่เราอยู่ตรงนี้ นะครับ เนี่ยนี่อ่างแต่ก่อนมันใหญ่ใหญ่ขยายเนี่ยทีนี้ก็มีการ เออล้ำอะไรมากันบ้างคนโน้นหน่อยคนนี้หน่อยมันก็เลยเหลืออยู่ประมาณหกเจ็ดสิบไร่ นะครับ มีโครงการที่จะทำ ลอกคลองลอกบ่อเหมือนกัน แต่ไม่รู้จะมาวันไหน ถ้ามาเขาจะมาปุ๊บปั๊บเลย นะครับมีการทำเขื่อนทางนู้นมีประตูน้ำมีอะไรอยู่ซีกนู้น อันนี้จะเป็นปลายปลายเขื่อนเราปลายอ่าง นะครับ นะไก่เสียงไก่ป่าทางนู้นเราก็มีเลี้ยงวัว สิบกว่าตัวแล้วก็ควายสิบกว่าตัวอยู่ซีกนู้น มันก็โอเคชีวิตมันก็ ดำเนินไปแบบมีความสุข มากๆไม่ใช่น้อยนะมากเยอะแบบเยอะๆอ่ะ ปลาปลาตะเพียนเอา ตะวันกำลังขึ้น ตอนเช้าเย็นเนี่ยอากาศดี ดี วันนี้นกไอ้ กระเรียนไทยยังไม่ไม่โฉบมาเลย มันจะมาสี่ตัวโฉบเฉี่ยวกันอยู่เนี้ย วัวเราจะอยู่ตรงนั้น นะครับโอเคนะครับ วันนี้ เดี๋ยวซีกโน้นจะปลูกผักอะไรไอ้แตง แตงพริกผักกาด อยู่ตรงนู้น เดี๋ยววันหน้าคลิปหน้าเดี๋ยวจะพาชม นะครับ ก็ดูคร่าวๆก่อนครับดูธรรมชาติไม่ได้เจาะอะไร เดี๋ยวถ้ามีอะไรจะจะเจาะให้ดู นะครับ ครับโอเคนะครับ ครับสวัสดีครับ